สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ฟ้าร้องครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ท่านผู้ชม ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ ท่านผู้ชมก็น่าได้ยินลมและ ลมแรงนะครับ เมื่อกี้ก็ลูกเห็บตกแล้วนะครับ ครั้งนี้มาอีกแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม ดู ลมแรงนะครับท่านผู้ชม คือตรงนั้นที่แบบท่านผู้ชมดูไปอ่ะ มันยังไม่เป็นเหมือนเดิม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมไหม ได้ยินเสียงลมไหม เลยครับ ชอบยังไงครับ คอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้เป็น เนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อรอดจากฝนตกด้วยนะครับ ก็รอดกับฟ้าร้องด้วยนะครับ ก็กดไลค์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการรอดในผ่าพายุนี้ไปนะครับ บ๊ายบาย